กินสองอันก็อร่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องติมน้องตังกินไอติมวอล
ปิด ปิดกันว่าอันนี้อร่อยมาก
<laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
แล้วนี้
subscribe ให้ช่องติมตัง family ด้วยนะคะ
อันนี้อร่อยกว่า
มาละคนละคำคนละคำ
อือหืออร่อย
นี่ค่ะ รสชาตินี้ที่พี่ติมกิน
อืม หนูกินอันนี้ก่อน
โอ้ย <laughs> อ่า
หนูกินอันนี้ก่อน
นี่รสชาตินี้ที่น้องติมกิน
หนูกินอันนี้ก่อนว่าอร่อยมากอันนี้ก็อร่อย นี่อร่อยสุดอันนี้อร่อยสุด สองอัน เอาสองอัน
<laughs> ด้วยตัง
เฮ้ยไม่เลียสกปรก
อะไร อะไรบุกเลย
<laughs> อะไรชุบๆเลย เอากินเร็วๆน้องตังเดี๋ยวละลายหมดไม่ต้องไปกินที่ฝา รสชาติมันเป็นยังไงคะ <laughs> ป้อนป้อนกันป้อนกัน
อันนี้จะเป็น โอริโอแล้วก็นม
เขาเรียกช็อกโกแลตชิพส์
ไม่กิ
ตังกินมาไม่ไม่ไม่กิน
น
กินนี่
ไอ้คานนี่มันจะกินไม่
หืมกล้องกล้องเลยเหรอเนี่ย มักกี้เป็นคนถ่ายใช่ไหมน่ะ อืมกินอันนี้ไม่กล้ากินอันนี้เลยอ่ะ อืมอืมอืม
ไหนขอชิมช็อกโกแลตหน่อยค่ะเป็นยังไงคะ
อืม เวลามันกินลูกอืม
<laughs>
มันคานว่ามึงจังเลย
นะ อืม
อร่อยมากเลยค่ะ
มีตังกินนี่ไม่กินก็ไปขี่จักรยาน
ดูดิ
ข่าวที่ตีบอกมัน
ไอ้ค่ะมากินติมแล้ว
ไว้ใจจริงไหมผัก
<laughs>
ตังแบบผ้ามันเช็ดปากเลยด่าเลยชั่วตังดักตะแกรง
ไอ้วายลงให้มาทีโอ้ ไม่เจนเมื่อกี้ดูดิดิป๋า
กินสองรสแล้วไงไหนลองมาชิมหน่อยค่ะสองรสจะเป็นยังไง
มันมันต้องปากใหญ่นะ อาจารย์อาจารย์ก็พลาก่อนแล้วไม่เลี้ยงแบบ
เฮ้ยขอกินหน่อยดิอร่อยป่ะ
<laughs> ให้ยายกินหน่อย
ยกกล่องมาจะชิม ยกมาทั้งกล่องเลย
น้องตังยกไปให้ยายชิมดู <laughs>
จะกินได้หมดหรอกไม่เอาไม่เอาตักเอง ไม่เอาก็ไม่เอาตักเอง
น้องตังยกกล่องไปให้ยาย
ตักเองกูตักเป็น มามากูจะกินช็อกโกแลตชีสเอาขอยืมช้อนหน่อยดิ ขอยืมช้อน
เขาเรียกช็อกโกแลตชิพนี่จะกินช็อกโกแลตชิพ
เดี๋ยวกูกับเอาลง
ดูดูค่ะที่วากินถ่ายกล้องด้วยว่า
ไม่ไหวว่าขมมากแล้ว
<laughs>
ขม
โอ้โหดูดิถูกทำลาย
กินหมด กินหมดเย็นไส้
ถูกทำลายเลยค่ะทุกคนดู
<laughs> โถค่ะกินทำลายยักษ์เลย
วันนี้ดูเนี่ยน้ำกระป๋องอะทำไม่ดีเนี่ย
ไม่ดู นะ ลักกี้ดูนี่ดิ
ไอ้เจม
<laughs>
มึงหยิบน้ำมา
เดินกับพลังก่อนดิไม่มีแรงปากให้ไหม
น้ำไม่กงอะล้ม หยิบไปหยิบหยิบน้ำไม่กงให้หน่อยน้ำล้ม
เรียนเรื่องของหนูนี่แหละ
ไหนดูปากของทั้งทั้งคู่ใหม่ปากพี่ติมสวยงามเอาชนกัน
เฮ้ย พี่ตังจะไปแย่งกัน
พี่ตังเดี๋ยวหก
ในกล่องก็มีเยอะแยะทำไมต้องไปแย่งกันช้อนไหม
นู่นคุณหมอมาซื้อของแล้ว